จ่ายไป14,000นะทั้งหมดเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ สวัสดี
กูอยากจำไม่ได้ไหม
ในช่องแจ๊สกกอกนะคะ
ที่บ้านเราเป็นคนเขียนไว้ตัวนี้ นี่เราเขียนไว้มีบ้านเราเขียนไว้ เงินเสียไว้กับตัวนั้นแหละ
เหลือจากเสาเนาะค่ะเนาะ
อืม
เหลือจากเก่าเท่าไหร่ขอแค่นี้
ได้จากสาวเท่าไหร่
14,000บ่1,400
ขออนุโมทนาบุญกับแม่รัตนาถวยไทยสงฆ์แล้วก็
27,000
พี่สุภาวันโทมัสด้วยนะคะ
200แล้วก็เหลือเป็น1,400
ที่ร่วมกันทำบุญ
เสา
เสานะคะ เสาศาลหลักบ้านนะคะ อันนี้ก็วันนี้ก็มามอบให้อาจารย์แล้วนะคะ
เกินไปหนึ่งต้นนะคะ ก็เงินก็จะเหลือ1,200สำหรับเจ้าภาพเสานะคะ ก็เอามารวมกับ27,000เอาไว้ซื้ออิฐหินปูนทรายพวกนี้แหละค่ะ
อันนั้นเลยเป็นเงินทอน
วันนี้พวกเจ้าไปสร้างนั่นหินเรื่องหิน
ก็
สร้างหินสร้างทรายสร้างปูนไว้ด้วย
เก็บไว้สมทบกับ
เขียนแล้วบ่ครับ
เขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้ว
เท่าไหร่หินเท่าไหร่
หิน
คิวกับเท่าไหร่
หินเราหินนี่เอาหาเชี่ยวไส้ก็เอาหาเชี่ยว
หินน่ะคิวละ 750ทรายน่ะคิวละ600
สั่งมาเลยเหรอคะ
ก็สั่งมาเลยแล้วสั่งมาเลยแล้วก็เอาปูน
จดนะแม่
ปูน
ยศไม่แค่
ปูน
มันคนละจุด
เอาปูน
กัน
เพื่อเราก็ปูนจะได้ใส่อยู่จะได้มานั่นปูนมาเทข้าเอาปูนมา20ถุงเลย
ปูน
ปูนเสือเสือผัดก็เสืออะไรนั่น
นี่แล้วมันเข้าละพอ
ไม่มีกระดาษ
นะ
อาจารย์กอกระดาษนะ
อาจารย์ละคุกมูลสาร
นี่เลยกระดาษ
หลังจากไอ้
มันไม่ใช่ในแข็งเร็วก็ได้
กฐิน
มันมีแข็ง
นี่แล้ว
มันสิสิ้น
นี่เอาเดือน12ขึ้นไปทางคุณ
หามือที่บอก
ผู้เจ้าเขียนไว้ก็ได้เขียนไว้เวลาเงินก็จะ
แล้วยังสร้าง
เขียน
อ่ะจดนี่ค่ะผู้ช่วยจด
หินจะ
มันหลัง
หินห้าทรายห้า
หลังเบิด เบิดหลังเบิดบุญกฐินก็ประมาณวันที่เดือนพฤศจิกายนก็ประมาณวันที่
นี่แม่แหลมถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพหินกับทรายก็ได้นะ
วันที่
ยังไม่มีเจ้าภาพ
มาวันนี้มาแม่แบมแม่ผู้ใหญ่
ไม่ใช่แค่เสาหินกับทราย
ยายดอนนะคะ เจ้าของที่ที่จะทำศาลหลักบ้านนะ
คิวละ750
แล้วก็แฟนแม่ผู้ใหญ่
มาเป็นรายการรายการอยู่
นี่ถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพนี่ก็มี
เขียนแล้ว
ไม่ใช่เป็นเจ้าภาพ
เขียนแล้วค่ะ
เขียนแล้วบ่
ค่ะ
เดี๋ยวเอาเล็กเอา
เล็ก
ผู้เจ้าไปที่เล็กนั่นเล็กตัวนี้
มาก่อน
ปูนก็เลยปูนก็ต้องเป็นปูนเสือบหรือช้าง
เอาเสือเด้อเอาเสือ
เอาอย่างดีเลย
ปูนเสือ
เสือพาด
ไม่เสือพัดคือปูนฉาบเด้อโครงสร้างน่ะน่าจะเป็นช้าง
เล็ก
เหล็กตัวสอง ตัวสองหุนสองหุนเต็มเนี่ยเอา24เซน
โครงสร้างน่ะสาง
สองหุน
เนี่ย
24 เส้น
ปูนข้อปูน
ตัวสี่หุนเอาตัวสี่หุนเอาตัวสี่หุนเอาก็เอา24เซน
คือปูนเทพื้นนะ
24เซน
นกก็ได้ช้างก็ได้แล้วแต่ สือก็ได้ฮะ
ปูนก็เขียนไว้เสวาช้างมันเป็นปูน
ปูนโครงสร้างมันหลักแข็งแรง
อาจารย์ว่าเอาซื้อ
เอาสือก็ได้
ปูนเทข้าง
แล้วแต่อาจารย์
ลวดมัดเหล็กลวดมัดเหล็กนี่เอาตัวมันใหญ่ก็เอาสองมัด ผู้อยากเขียนไว้แล้วผู้เขียนไว้อยู่นี่
เหล็กมัน
ลวด
เหล็กจัง
มันเล็กต้องถามแม่แบบแม่แบบ
ลวด
ลวดเหล็กลวดมัดเหล็ก
มันจะเป็นมัด
เป็นมัด
อยู่บ้านน้องชายเนี่ยมัดละ150
จักมัดครับสอง
สองมัด
มันละประมาณ
ลวดสองมัด
อาจจะ120 130 150
เหล็กเทข้างนั่นดี
เล็กเส้นนะบ้า
เหล็กเส้นนะเหล็กจักหุน
เพิ่นสร้าง
ก็อาจารย์ทมบอก
ตัวปอกตัวปอกเหล็กนี่ เขียนไว้มันอะไรวะ15
เหล็กปอก
15คูณ20บ่
ปอกเหล็ก
15
ปอก
รู้สึกว่า15 15
เหล็กปอกนะกิโลละ50 บาทนะไปซื้อมา
15 15 15ตั้งแต่คูณ20นี่แหละ15คูณ20นี่แหละนะ เขาเรียกปอกเรียกฐาน15คูณ20
เหล็กปอกนะซ้ำอันถ้าซ้ำอันข้าวน้อยเอเสานะ
ทำสอง
หน้า15
หน้า15
ใช่อันอยู่ร้านนิ่งก็ได้มันเจออัน
15คูณ 20
ซื้ออันปอก
เขาขายเป็นกิโล
แน่แบบนี้
บ่แม่น300มันต้องให้เขาสั่งเด้มันสิได้300เขาไล่มึงแล้ว336ตัวเขาไล่มึงแล้ว
300
กิโลละ50 บาทค่ะอันนั้นพระเขาเรา
ก็ต้องไปคำนวณเบิ่งว่าจะใส่จักกิโล
ไม่ต้องสั่งก่อนว่าโลนึงมันได้จักตัว
จักโล
ได้จักโล
จักเที่ยวมาว่า
เพราะว่าข่อยลงไปไล่มื้อนั้นก็ได้ซ้ำนี้ละ
ได้300
สร้างเขาเท่านี้เลยเขาก็เอาเท่านี้เลยล่ะ336ตัวเพราะว่าไหลมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็สั่ง
อืม
เขียนไว้เลย
ไว้เฮือนประดูโอ้ไว้มองอันนั้น ได้อยู่บอกมองศาลา
เออศาลาอันนี้ศาลาเฮานั่นเอง
เอาไว้มองศาลามันแล้วไข่
ไก่แล้วก็กระท้อนท่านนี้ก็เอาไว้
ได้อยู่
เบิ่งก็เบิ่งหินกับทรายแล้วผู้เจ้าสิเอาลงข้างๆข้างๆมันก็ได้ก็ได้ทั้งต้นนั่นก็ได้ ข้างต้นมะขามก็ได้
อันเป็นส่งนั่นเลยค่ะพระอาจารย์ตัวศาลาน่ะเป็นส่งนั่นเลย
นี่มันจะเป็นทรงตัวนี้นะนี่เป็นทรงตัวนี้
อ๋อเป็นส่งเงิน
สี่เหลี่ยม
พระนั่นน่ะบอก
เป็นทรงผ้าหินนั่นแหละ
อ๋อ
เป็นทรงผ้าหิน
มียะกระโดดสูงที่สุด พอได้อยู่มียะกระโดดมียะสูง
บ่ยากบ่ยากบัดนี้พอมันขึ้นเสาแล้ว
มัน สลับซับซ้อน
ขึ้นเสาแล้วขึ้นเสาแล้วจังสิสั่งพวกเหล็กจังสิสั่งมาเหล็กให้ชุดนี้ซะก่อน
มียะกระโดด
ให้ชุดนี้มาซะก่อนให้ยกเสาเทคานนี่ยกเสาเทคานนี่ซะก่อนยกเสาเทคานตัวที่พื้นมันน่ะจังสิสั่งเหล็กต่างหากสั่งเหล็กมาต่างหากพื้นมันนี่สิพื้นมันเฮาสิบ่ได้ไปสั่งไอ้นั่นปูนอิหยังมาเทนั่นดอกเฮาสิสั่งปูนมาเทเลย
สี่แพ็ค
สั่งสี่แพ็คมาเทเลย
มาเลย
บ่ยาก
แต่ผ่านสี่แพ็ค
สั่งสี่แพ็คมาสี่แพ็คมาเลย นี่แหละมันได้ตัวนี้แหละเทคานยกเสาเทยกเสาเทคาน เทพื้น
ค่ะ
เทพื้นก่อนก็ได้บ่เป็นหยังกับบ่เทมุงหลังคาเทพื้นก่อนก็ได้บ่เป็นหยัง
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมุงหลังคาใส่ของเหล็กมุงหลังคาตัวมุงหลังคานี่ตัวมันสิเบิดหลาย ตัวเหล็กกับหลังกะสีนี่เนาะยังสิไล่เหล็กกับหลัง
แพงมันเล็กแพงค่ะ
เหล็กแพงเลยตัวนี้
เป็นแม่งคือตะเก้าซื้อนี่มันหลายกระโดดแต่ในโซ่เหล็กมีว่าไม่ได้
แสนหนึ่งยังไม่ทันเฮาอยู่อยู่
เรียบร้อย
ไม่ได้แสน
แล้วแล้วบอก
เรียบร้อยแล้ว
แล้วมีเสา
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะพูดคุยอีกทีนึงนะคะ เรื่องใครที่มีความประสงค์จะร่วมสมทบนะคะ สร้างศาลหลักบ้านกับชาวบ้านกกอกนะคะ คือตอนนี้สรุปว่าได้บัญชีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ สาธุสาธุบุญกับเจ้าภาพเสาทุกๆต้นแล้วก็ทุกๆคนนะคะ สาธุสาธุค่ะ
นั่นแหละเขาจะไปสร้างกันมากก็เอาเงินตัวนั้นไปจ่ายเขาเจ้าหินทรายเหล็กเอาหินปูนทราย
คือเมื่อเราได้หลายอยู่ค่ะอาจารย์เขาถามหาบัญชีโอนเฮาอยู่
เออนั่นแหละผู้ใดก็ถ่ายด้วยตัวนี้แหละแต่มันค่าเสาแต่มันพูดละหลังวันที่8จังสิได้อยู่จังสิได้เฮ็ดจังสิได้สร้างเต็มที่นะจังสิได้ละเอียดสร้างเต็มที่อะก็สิได้เร่งได้สิได้เฮ็ดเองหรือสิได้จ้างสร้างมันสิได้เฮาสิได้เฮ็ดซอย
จานแล้วลงไปกำกับ
สิได้เฮ็ดนำก็สิได้เฮ็ดนำกันอยู่ดอกแต่ว่าก็
สวัสดีค่ะ
จ้างสร้างพร้อมเฮ็ดพร้อมนะ
เออแต่ห้าวก็ลงไปเอ็ดน้ำเดียวหั่นแหละ
ไว้
เออไว้ปูนที่แป๊บก็แห้งเดียวต่างกันหลาย
คือ